Love my ass and my abs in the video for promiscuous. My style is ridiculous, ridiculous, ridiculous. You see us in the
ไวมาก เอาครับไทม์ข่าวเงียบหายมา2-3 ปีพอดีมันมีเหตุฉุกเฉินเล็กน้อยก็คือเราต้องตัดจบทิ้งไป แล้วก็ส่วนเรื่องของเรากับ เก้าอี้ข้อเสนอเก้าอี้เนี่ยเราคุยกับใจเกเรได้เลยครับ
อ่าเก้าอี้เหรอครับ
ครับผม
แต่จริงๆ
ยังไม่พร้อม
อันนี้เก้าอี้นี่หมายถึงว่ามีคน มีคนในแก๊งผมอยากขึ้นหรือว่ายังไงผมอันนี้ผมเพิ่งมา
เราเลือกได้ครับคือเลือกได้นะถ้าเกิดว่าเราไม่พร้อมเราไม่อยากรับก็เราก็ปฏิเสธได้เลยครับว่าไม่รับ เพราะเราดูจากสถานะหลังบ้าน ก็คือเปอร์เซ็นต์ win rate เนี่ยแหละ
เปอร์เซ็นต์ win rate เหรอครับ
ใช่ครับที่เล่นผ่านมาทั้งหมดครับ
โอ้ถ้านับ win rate มาทำไม่น่าชนะใครนะครับ อันนี้ตรงๆก็ถ้าอยากได้เก้าอี้ไหมใจอยากได้ครับแต่ความเหมาะสมที่ทำมีตอนนี้อ่ะมันเรื่องทรัพยากรอาวุธหรือว่าเรื่องทรัพยากรพวกของเล่นนะครับอาจจะยังมีไม่มากพอที่จะนั่งแต่ถ้าถามว่า ถ้าอยากขึ้นลองไป test อ่ะผมก็อยาก test ครับ
งั้นเราลองคุยกับใจเกเรเลยก็ได้ครับ
ได้ครับได้
เอาเนี่ย
งั้นทามมาเล่นกับผม
ยังไงนะสุพิว
โอเคไหมครับ
เล่นได้ครับเล่นได้ ผมเล่นเท่าที่มีนะครับอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อน ผมสู้เท่าที่มีมาโดยตลอดครับ
เอางี้ครับ
ได้ครับ
ผมให้เวลาทำพักฟื้นก็ได้ เอาจนกว่าไทม์จะรู้สึกว่าตัวเองพร้อม โอเคไหม
อืมไม่มันไม่ใช่เรื่องนั้นครับมันไม่ใช่เรื่องทรัพยากรหรอกทรัพยากรนะอ่ะถ้าถามถึงว่าถ้าจะ test นะครับ test ระยะแบบไหนแบบ test แบบไหนดีกว่าผมต้องขอทราบเรื่องนี้นิดนึงว่า test แบบไหน
อืม
ถ่อมตัวซะด้วย
อืม
test แบบ15 25อะไรอย่างเงี้ยเออไอ้หนุ่มมึงไหวปะเนี่ยเฮ้ยมึงก็พูดไปเลย
test ยาวเลยผมน่าจะไม่พอเล่นครับแต่ถ้า test ระยะสั้นผมคิดว่าน่าจะพอเล่นได้ครับ
ก็คือที่ผมคิดไว้ตอนนี้คือต่ำๆมันก็ประมาณเล่นกันสัก25 M ก็ดี
เฮ้ยได้อยู่ถือว่าได้อยู่ไอ้หนุ่ม
25M ถ้า 25M ผมขอเวลาเตรียมบูให้น้องได้ไหมครับพอดีก็บางคนมันใช้ไปเยอะมากค่อนข้างที่อาจจะหมดไปแล้วด้วยบางคน
ครับก็น่าแหละครับคือตามนั้นเลยครับก็เอาจนกว่าที่ไทม์จะพร้อมแล้วเรามาเล่นกัน
ได้ครับ
แล้วผมขอภายในเดือนนี้ได้ไหม
ภายในนี้อยู่แล้วครับมันไม่น่าจะยืดยาวขนาดนั้นครับ
โอเคครับโอเค นะครับ คือหลักๆผมก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก เกี่ยวกับที่ไทม์จะมานั่งเก้าอี้ แต่ผมแค่ อยากจะเคลียร์เรื่องเก่าๆด้วย แล้วก็
ได้ครับได้
ไหนๆแล้วก็มีโอกาส ผมก็เลย ขอใช้โอกาสนี้ เลย เลยแล้วกันครับ
ได้ครับ
ครับผม
โอเค เดี๋ยวส่วนใจเกเรเรียบร้อยแล้วครับ จะทำอยู่ต่อแป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อครับได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ไอ คลังของที่นี่อยู่ไหนอะ
ลุงเอลลุงเอลลุงเอล ใช่เขาโทรมาถามว่าถ้าเขาโดนรีตัว
อันเนี้ยคือตอนเนี้ยบูปิ้นมันใบละเท่าไหร่นะ
ถ้าตีมูลค่าตอนนี้เหรียญแพทเหรียญละ25,000เหรียญ100,000รวมค่าตีแสนประมาณ200,000ครับ
200,000ใช่ไหมแล้วบูอ
บูอรวมไบเบด้วยก็จะอยู่ประมาณ500,000ครับ
ไปครับเดี๋ยวพาไปส่ง
เหรียญแพทในคลังตอนนี้มีอยู่700เหรียญครับ
700เหรียญ 700เหรียญได้กี่ใบ
ไม่นะ 300,000ไม่ใช่เหรอ
300,000ไปปลายๆนะลุงเพราะมันใช้เหรียญแพทไม่เต็มไม่ใช่หรอมันไม่ได้ใช้เหรียญแพท5เหรียญนะ มันใช้ไวเบเม็ดเดียวนะ
เช็คเงินให้หน่อยครับเช็คเงินให้หน่อย เรามีเท่าไหร่
เงินในตู้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
เดี๋ยวผมวิ่งไปดูให้
แป๊บนึงเดี๋ยวดูยอดในบัญชี
ยอด
ค่ะ200 ล้านค่ะ
200ครับ
โอเค อันนี้เราสนใจเก้าอี้จริงๆใช่ไหมครับ
ถามว่าสนใจครับสนใจ ครับมันเอาตรงๆไม่ปฏิเสธหรอกครับว่าอยากได้ ในใจอยากได้ครับแต่ความพร้อมอ่ะ มันส่วนทางกันครับ
แต่ว่าคุณก็ อันนี้คือคุณก็ไม่ได้เลือกที่จะปฏิเสธเขา
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เดี๋ยวผม ถือว่าช่วยแล้วกันถือว่าช่วยในการเทเพราะผมเป็นคนจิ้ม3แก๊งขึ้นมาก็คือคุณเป็น1 ใน 3ผมเป็นคนจิ้มเอง เดี๋ยวผมให้สนับสนุนเป็นบูคนละ2ใบแล้วกัน หรือว่าจะเอาบูอใบหนึ่งครับให้เลือก
บูคนละ2ดีกว่าครับเพราะว่าสุดท้ายแล้ว พวกผมอาวุธมันบางคนชิ้นเดียวมันเยอะครับ
แล้วก็อีกอย่างคืออันนี้คือสนับสนุนเพราะว่าผมโอเคกับการพูดตรงๆครับ เอลฝากจัดการด้วย
ได้ครับ
คนละ2ใบเลยบู
ได้ครับ
โอเคเรียบร้อยแล้วครับไทม์เดี๋ยวจัดการเรื่องได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ตอนนี้จำนวนมีทั้งหมดกี่คน
ครับ
ครับนาศิลา
ตอนนี้เหรอครับ
เอาเต็มสล็อตเลยก็ได้พี่
เอาเต็มสล็อตครับ
800เหรียญปะ
ก็
800เหรียญ
40เลยครับ
แป๊บนึงนะไม่ใช่สิ40 400เหรียญ
คนนี้คือเขาแบบไม่อ้อมค้อมพูดจา
คูณ2
พูดตรงไปตรงมาแล้วก็พูดรู้เรื่องด้วยนะรู้จักการใช้คำพูดที่ดี
เพราะว่าเขาให้คนละ2
ผมว่าน่าจะแก่แล้วแหละ ยังไงก็แก่แล้วอะแก่แล้วอะ ไม่ได้เกี่ยวกับน้ำเสียงเขานะแต่ว่าผมรู้สึกว่า
พอไหมลุง
เอ้ยแกนี้โอเคเลย
เหรียญขาด100
เวลาดูเราไม่ได้ดูแค่ว่ามึงสักแต่ว่าตีอย่างเดียวใช่ไหม
พออยู่เหรียญ
ลุง400เหรียญลุง
นะฮะ
เงินก็8 ล้านแค่นั้นเอง
เรียกได้ครับ
แต่นี่อธิบายเพิ่มนะก็คือปกติแล้วอ่ะก่อนจะชิงเก้าอี้อย่างเงี้ยผมไม่ได้มีแบบ ผมไม่ได้มีผลักดันใครแต่ว่า ผมคนเลือก แก๊งคุณขึ้นมาเอง
อันนี้ผมขอทราบเหตุผลได้ไหมครับที่เลือกอันนี้แบบอยากรู้จริงๆเลยเพราะว่า
ตามตรงเลยคือนั่นแหละครับสกอร์การเล่นการ win rate คือ ผมไม่ได้สนผลแพ้ชนะผมสนแค่ว่าจำนวนครั้งที่เล่นมันทำให้ผมรู้ว่ามาเพื่ออะไร เฮ้ยใครส่งอะไรมาวะน่ะ
โอ้โหเมื่อกี้ผมก็ตกใจครับเรื่อง win rate เพราะว่าทำไม่เคย จะชนะใครจริงๆเลย
ผมน่าจะใช้คำพูดผิดแหละ แต่ผมก็ไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรอ่ะก็คือคุณ มีการเคลื่อนไหวที่ดีแล้วก็เท่าที่ดูนี่คือไม่เคยปฏิเสธใครเลยก็ผมก็ความจริงผมน่าจะช่วยมากกว่านี้ด้วยแต่ว่าตอนนี้ผมพูดตรงๆเลยบอดจี คือแห้งแล้วครับโดนกู้ไปจนแห้งแล้ว
ไม่เป็นไรครับ ผมน่าจะถ้าสมมติเขาให้เวลาผมสามารถทำให้น้องมันพัฒนาหรือว่าเพิ่มทรัพยากรได้ครับ พอได้เล่นได้อยู่ครับ
เอาเป็นว่าอยากให้คงสถานะนี้ไว้ก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวตอนเนี้ยผมช่วยคุณเรื่องบูก่อน แล้วในอนาคตก็ ถ้าเกิดว่าผมมีกำลังมากพอผมก็ผลักดันได้ไม่มีปัญหาครับ นะครับประมาณนี้คร่าวๆแล้วก็อีกอย่างคือผมชอบคนที่ อธิบายเมื่อกี้ด้วย ฟังรู้เรื่องดีครับไม่ได้แบบเว่นเวอร์วกไปวนมา คือผมชอบสไตล์แบบนี้ เอลฝากจัดการด้วยครับขอบคุณมากครับไทม์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ คุณกระเป๋านะครับ
กระเป๋าผมเหรอครับ13132ครับ
ลุงครับ WKK ขอคุยด้วยครับ
เดี๋ยวขึ้นไปแป๊บนึง
คุณ
นี่ครับเรียบร้อย
ว่าไง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เก็บตังค์แป๊บนึงนะ
ไว้ค่อยคิด
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ